นี่เพื่อนๆสายคล้องโทรศัพท์แบบที่คล้องเอวคล้อง body cross body ได้นะเพื่อนตัวนี้เขามีหลายสีหลายลายให้เลือกมากๆเพื่อนๆนี่สีที่เราเอามาเนี่ยจะเป็นสีชมพูฟ้า และเพื่อนๆไอตัวขาวๆที่ให้มาเนี่ยเพื่อนๆต้องเอาวางด้านในแบบนี้นะคะ เนี่ยเอาวางแบบนี้เสร็จใช่ไหม แล้วก็เอาสายน้องเอาไว้ข้างนอก แล้วก็เอาโทรศัพท์เนี่ยไว้แบบนี้ปุ๊บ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 เรียบร้อยนี่จ้ะ ถึงเวลานะคะเราก็แค่เอาน้องเนี่ย เนี่ย cross body แบบนี้เลยเพื่อนจะไปไหนก็เหอะ มือเราจะได้ว่าง เวลาเรากินนั่นกินนี่เพื่อนไม่ต้องห่วงมาถือโทรศัพท์เอ่ยนะคะ และไม่ต้องกลัวโทรศัพท์จะหล่นหายไงเพื่อนเนี่ย อย่างเวลาเราเดินเที่ยวตลาดนัดเอ่ยงานวงงานวัดเพื่อนๆเวลามือนึงถือของมือนึงกินเพื่อนไม่มีมือจับละ แล้วก็ห่วงโทรศัพท์จะหล่น นี่ สายตัวนี้ใช้งานสะดวกมาก เวลาเราจะไปไหนเนี่ยห้อยแบบนี้เลย แล้วเวลาเราจะสแกนใช่ไหมเราแค่เอามาสแกนแบบนี้ปุ๊บ ถึงเวลานะคะ มือไม่ว่างปล่อยเลย สะดวกมากเพื่อนๆไม่ต้องเสียเวลามาล้วงในกระเป๋าเอยในกระเป๋าสะพาย ใช้งานได้สะดวก และมีหลายสีหลายลายมากๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ กดเลือกสีเลือกลายที่ตะกร้าได้เลย